เอ้ยไม่ใช่ผมจะมาใช้ อะไรนะ เรียกว่าเซิร์ฟของ MCBE Master ครับ มาดูผมจะลงอะไรกันเดี๋ยวแบบไหนน่าเล่นกันเลย ไปไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเดี๋ยว เนี่ยเอาเล่นอันนี้ เอาแบบประชนภัย Creation Anime แหละ บัคโค just บัคโค มันมีแต่บัคโคอะไรเนี่ย ผมไม่ชอบ PV เดี๋ยวเราค่อยเล่นกับคนอื่น Creation ไม่เอา PV นี่ก็ no โอ้ย Creation ช่วยอู้เอานี่ก็ได้ช่วยอู้ อ่ะ น่าจะช่วยอู้ มาเล่นกัน ครั้งแรกครับที่ผมลง YouTube แล้วก็ใช้อันนี้ แล้วเดี๋ยวจะทยอยลงคลิป Minecraft เยอะๆ ตอนนี้ผมกำลัง เซิร์ฟ EP 1ผมกำลัง จากEP 1อันผมนู้อยู่ตรงนี้ ผมปรับแต่ง เป็นเหล็กอยู่ตอนนี้เดี๋ยวค่อยเวลาเสร็จแล้วผมจะมาลงอีกครั้ง นี่ อะไรเนี่ยโอ้ดูไม่เห็นดูไม่เห็น โอ้ไม่ดีครับมีอะไรอยู่เนี่ยโอ้ น่ากลัวครับเหลือเกินน่ากลัว มีเจ้าชื่ออะไรเนี่ยEnderman ลืมไป ลืมแล้วลืมชื่อมาแล้วผมไม่ได้เล่นนาน ไอ้พวกแบบนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น เดี๋ยวผมไปขโมยของ จากหมู่บ้าน NPC แล้วก็เราไปตรงอื่นกัน เขาอุ้ย NPC ทำสวยนะนี่ โอ้โอ้ตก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  เฉีย ไม่ทันดูครับโอ้โห ไม่ทันดูครับ ไม่ทันดูจริงๆครับเมื่อกี้ มาถึงหมดเลย ตาย ชั่วจริง ไม่ทันเห็น ใครจะเป็น นี่ครับต้องมาทางนี้ NPC แกทำข้าตาย ข้าจะทำแกตายบ้าง คอยดูน้อง NPC NPC ไก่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  ไก่ก็ไก่ไก่ ไก่มันกินอะไรแล้ว วัววัววัว ชกชก มาเร็วมาเร็วมาเร็ว กินแล้วกินแล้วอยู่นะ แกถ้าอยากอยู่ดีๆก็คงจะ อยู่ได้ไม่นานนะ ข้าขอขโมย ของในบ้านเองแป๊บอุ้ย เตียงนอนเตียงนอนโอ้ยเยอะๆผมได้มาของบ้านนี้ก็เยอะแล้ว ของ NPC ครับ ขโมยของครับตอนนี้ ขโมยของเยอะๆที่สุดครับ บ้านหลังนี้ก็สวยดี เราทำเป็นเด็ก NPC ก็เลยเข้ามาได้ หีบส่วนใหญ่เก็บไม่มีอะไรนะ เตียงนอนก็เยอะ เราทำลายเตียงนอนดีกว่า นะเตียงนอนแย่ไม่ได้นอนกัน ไป ขอไปก่อนผมไม่ได้ทำอะไรบ้านคุณเนาะ ผมแค่มาสำรวจ เฉยๆว่ามีอะไรมั่ง โอ้ย NPC หลังนี้โอ้ยใหญ่โตมโหฬาร แต่ว่าไม่มีสิ่งของใดๆ ที่อยากได้เลยอ่ะโอ้ย เหล็กอะไรก็ไม่มี เดี๋ยวผมค่อยจัดการในพวกนี้กัน เอาได้เหล็กนี่ดีเลย ด้วยในเตาเผา เตาเผาก็ไม่มี ก็เดี๋ยวไปดูตรงดีกว่านะ พอดีมี ตี NPC แม่งเลย กระตุกกับขอโทษด้วยที่เครื่องมัน ไม่ค่อยแรงครับของ Oppo เนี่ย ผมเล่นกับโทรศัพท์นี่ นานๆเล่นทีครับ NPC Master โอ้นี่เป็นสวนคุณเลยเหรอเนี่ย ไหนใครสนใจมั่ง มาแล้วมาแล้ว อุ้ยนี่มันอยู่ตรงนี้ ทีมรับเลย โอ้ทำไมกัน โอ้ได้รู้แล้วโอ้โห น่ารักไป จับสัตว์ได้หนึ่งตัวครับอุ้ยข้า ทำไมอ่อนแอจังสัตว์มัน ไอ้เหี้ยจะตาย อ๋อแปลว่าสัตว์พวกนี้ มันกระจอก
ไปเจอดีน้องแอม
หก ตีหนึ่งที ตีหนึ่งทีตีสองทีเอาไม่จอด ตีสามทีครับ
น้องแอมทำไมน้องแอมนั่นร้านนะ
โอ้เลยเนี่ยโอ้ย มาเลยเยอะแยะ บ้านก็สวยเว้ย แต่ผมจะลงแบบนี้ไปเรื่อยๆ EP หลาย EP เลย ลงมาแบบนี้ โอ้ยดีครับของ โอ้ย เอ้ยดีครับเชื่องมันเชื่อง มันเชื่องเว้ยมันเชื่อง ก็ดีอะ ที่มันเชื่องกับเรา ถ้ามันไม่เชื่องเราก็ตายเสียแล้วครับแบบนี้ ไม่มีเลย
ไม่เอาเยอะนะเดี๋ยวให้ถูกย่างกันเดี๋ยวย้อนกันพี่ ซื้อมาได้เล่ตรงนี้
โอ้ potato นี่กินได้ แล้วกินได้ไหมลืมเลย เอา potato มากินเลย พูดผิด potato ไม่ใช่ potato โอ้มันฝรั่งคือลืมกินไม่ได้
จะมี
อะไรเนี่ยกูดูไม่เห็นเลย
ก็โทรมา
แล้วชื่อว่าอะไรนะ โอ้ขนสัตว์
เด็กคนน้อยคนก็เลยมาแล้ว
ผมดูทั่วแล้วก็ไม่มีอะไร แบบนี้มาก็เสียดายแต่ว่า ก็เล่นเลยเดี๋ยวมันมีตรงที่ ตรงนั้นให้สัตว์มันออกไปตายไปซะ
วิ่งครับ
ข้อรำคาญ
มันไปแจ้งให้เลี้ยงนะเลี้ยงนะ
อ่ะ อันที่สุดท้าย มาละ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  ก็ไม่มีอะไรเช่นเดิม แค่มาสำรวจแมปเฉยๆวันนี้วันเดียวสำรวจเสร็จ โอ้โห อะไรมันจะให้ป่านนี้ อุ้ยโค้งโค้ง มีอะไรบ้างให้ อะไรเลย
ตอนนี้ใครไปหา
อะไรบ้างมันตัวเอาวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ตายตายตายขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ